ขอที่วิชวลค่ะ อ่า ตรงนี้ได้แล้ว นักเรียนคะเริ่มแรกเลย นักเรียนลากส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ก่อน นะคะ เท่ากับหกเซนติเมตร เสร็จแล้วแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ ให้ได้ครึ่งก็คือสามเซนติเมตร ลากเส้นเบาๆขึ้นไป นะคะ เสร็จแล้วใช้ไม้บรรทัดทาบ เท่าไหร่คะ ห้าเซนติเมตร นักเรียนจะสังเกตว่าปลายไม้บรรทัดนี่จะอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอาเลขห้าวางไว้ก่อน แบบนี้ แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรงขึ้นไป วางใหม่ค่ะ แล้วลองลากให้เพื่อนดูใหม่เลยค่ะ อ่า นักเรียนใช้เลขห้าวางไว้ปลายขวามือสุดนะคะ อ่า เสร็จแล้วลากเส้น อ่า ได้เส้นนี้ยัง เส้นที่สองได้หรือยัง ได้ยังคะ ใครได้แล้วยกมือ ขอมือด้วย อ่ะดีมาก ต่อไปเหลืออีกหนึ่งเส้นเพราะยังไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ขอมาที่วิชวลต่อ นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดวัดด้านขวามืออีก อ่ะ ช่วยวัดหน่อยค่ะ ไปพบกับส่วนของเส้นตรงเมื่อสักครู่นี้ที่จุดปลาย ลากเลยค่ะ กี่เซนติเมตรคะเนี่ย ห้าเซนติเมตรเหมือนกัน เสร็จแล้วนักเรียนเขียนตัวเลขกำกับความยาวไว้อ่ะทุกคนเขียนเลยค่ะ ด้านล่างหกเซนติเมตรใช้คำว่าหกซมจุด ด้านขวามือเท่าไหร่นะคะ ห้าเซนติเมตรใช้ห้าซมจุด ด้านซ้ายมือได้เท่าไหร่นะคะ ห้าเซนติเมตรใช้ห้าซมจุด ได้แบบนี้หรือยัง ได้ยังคะ ใครยังไม่ได้บ้าง ได้ไหมคะ ไหนใครยังวาดรูปสามเหลี่ยมยังไม่เสร็จยกมือ ทุกคนเสร็จหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวครูขอกลับมาที่สไลด์ค่ะ ปรบมือให้กับพนิดาดังๆค่ะ ขอมาที่สไลด์ค่ะ นักเรียนได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะบรรทัดถัดมาอ่ะทุกคนปฏิบัติตามเลยบรรทัดถัดมานักเรียนเขียนชิดซ้ายเลยนะคะติดเส้นแดงเลยนักเรียนเขียน แบบนี้เลยค่ะเขียนว่ารูปสามเหลี่ยมมีด้านยาว เดี๋ยวเราจะเขียนบอกความยาวของด้านแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมนะคะ อ่ะทุกคนปฏิบัติตามเลยค่ะบรรทัดถัดมานักเรียนเขียนว่า รูปสามเหลี่ยมมีด้านยาวด้านแรกคือด้านนี้ที่เราวัดถูกไหมคะ หกเซนติเมตรครูใช้ให้อนุญาตให้นักเรียนใช้อักษรย่อได้ หกซมจุดเรามีสามด้านระหว่างด้านที่หนึ่งกับด้านที่สองเราใช้เครื่องหมายจุลภาคขั้นนะคะจุลภาคเสร็จแล้วด้านที่สองด้านขวามือ เราจะวนไปทางด้านขวาเลยนะคะด้านขวามือด้านที่สองก็คือห้าเซนติเมตร เหลืออีกหนึ่งด้านด้านสุดท้ายเราจะใช้คำว่าและและ ห้าเซนติเมตรอ่ะทุกคนปฏิบัติตามค่ะ ได้ไหมคะ นักเรียนปฏิบัติตามคำสั่งแล้วตอนนี้นักเรียนวัดความยาวของด้านทุกด้านแล้วใช่ไหมคะบรรทัดที่สองคำสั่งบอกว่า หาความยาวรอบรูปเพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปที่นักเรียนจะหาเนี่ยเป็นความยาวรอบรูปของรูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมขึ้นต้นบรรทัดใหม่ไม่ให้เขียนต่อกันนะคะบรรทัดต่อไป นักเรียนเขียนว่า ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมเท่ากับอ่ะทุกคนปฏิบัติค่ะ การหาความยาวรอบรูปไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่เราจะใช้ด้านทุกด้านมา บวกกันเพราะฉะนั้นด้านที่หนึ่งเท่าไหร่ เท่าไหร่คะด้านที่หนึ่งตามนี้เลยค่ะหก ไม่ต้องเอาหน่วยมา บวกด้วยด้านที่สองคือ บวกด้วยห้า บวกด้วยด้านที่สามคือ บวกด้วยห้า เท่ากับ ดีมากค่ะสิบหกมีหน่วยเป็น เซนติเมตรครูขอตัวเต็มนะคะแบบนี้เลยค่ะ ไม่ให้เขียนต่อบรรทัดกันนะคะบรรทัดแรกนักเรียนบอกความยาวของด้านเสียก่อน มีกี่ด้านบอกให้หมด ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมก็จะมีสามด้าน ส่วนบรรทัดที่สองให้นักเรียนหาความยาวรอบรูป นะคะถ้าเป็นสามรูปสามเหลี่ยมก็เป็นความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเอาด้านทั้งสามด้านมาบวกกัน บวกเสร็จได้เท่าไหร่ใส่ลงไปใส่หน่วยเต็มหน่วยต้องเป็นเซนติเมตร เสร็จไหมคะ ใครที่เสร็จแล้วขีดเส้นใต้เลยค่ะ ครูสังเกตว่านักเรียนตอนนี้นักเรียนเวลานักเรียนเขียนตัวหนังสือนักเรียนเขียนช้ามากเลย เพราะฉะนั้นพอเวลาที่ครูให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมนะคะเราต้องไปพร้อมกัน ใครยังไม่เสร็จยกมือ ใครที่เสร็จแล้วนักเรียนเตรียมเขียนข้อที่หนึ่งไว้ขีดเส้นใต้เลยค่ะ นักเรียนขีดเส้นใต้และเขียนข้อที่หนึ่งเอาไว้ ผ่านนะคะ เอาไปข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งคำสั่งเหมือนเดิมก็คือให้นักเรียนวัดความยาวนะคะแล้วก็หาความยาวรอบรูปเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งไม่ต้องวาดรูป ข้อหนึ่งไม่ต้องวาดรูปแล้วนะข้อหนึ่ง นักเรียนภาพที่นักเรียนเห็นตรงกับรูปเรขาคณิตชนิดใด รูปสี่เหลี่ยม อ่า เพราะฉะนั้นสรุปว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นักเรียนเขียนง่ายๆเลยนักเรียนเขียนว่า บรรทัดแรกเลยนะคะเขียนข้อที่หนึ่งไม่ต้องวาดรูปเราจะมาวัดความยาวของรูปสี่เหลี่ยมซะก่อนเพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมมีสี่ด้านนักเรียนก็บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมมีด้านยาว ตอนนี้เรายังไม่เรียกชื่อของรูปเรขาคณิตนะคะถ้าเป็น มีสี่ด้านเราก็เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมเลยมีสามด้านเราก็เรียกว่ารูปสามเหลี่ยม พร้อมไหมคะ อ่าทุกคนเขียนเขียนแล้วนะคะข้อที่หนึ่งรูปสี่เหลี่ยมมีด้านยาว เพราะฉะนั้นกี่ด้าน สี่ด้านด้านที่หนึ่งครูวัดให้ เดี๋ยวเวลาที่นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านเดี๋ยวนักเรียนวัดเองอ่านักเรียนเขียนเลยค่ะด้านที่หนึ่งคือเท่าไหร่คะ อ้าวปฏิบัติตามเลยค่ะไปพร้อมกันนะ ทุกคนเขียนค่ะห้าซมจุดมีสี่ด้านเพราะฉะนั้นตามด้วยด้านที่สองเราก็จุลภาคไว้ ด้านที่สองครูวัดแล้ว เท่าไหร่คะ ห้าเซนติเมตรทุกคนก็เขียนห้าซมจุด จุลภาค ตามด้วยด้านที่สามด้านนี้ เท่ากับ ห้าเซนติเมตรนักเรียนก็เขียนห้าซมจุด ตามด้วยด้านที่สี่เห็นไหมคะมีบางคนเสร็จแล้ววีรวัฒน์เสร็จแล้วปนัยเสร็จแล้ว อ่าดีมากค่ะตามด้วยด้านที่สี่เราใช้คำว่าและและ ห้าเซนติเมตร บรรทัดที่หนึ่งเสร็จแล้วนะ ถ้าใครเขียนบรรทัดเดียวไม่พอนักเรียนต่อบรรทัดที่สอง นะคะ แล้วนักเรียนขึ้นบรรทัดใหม่เลย ห้ามต่อบรรทัดกันนะคะนักเรียนขึ้นบรรทัดใหม่เลยบรรทัดที่สองให้นักเรียนหาความยาวรอบรูปเพราะฉะนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมนักเรียนก็เขียนว่าความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยม เท่ากับ ดีมากค่ะวีรวัฒน์เสร็จแล้วได้คำตอบยังคะ ได้แล้ว ข้อที่หนึ่งเราไปพร้อมกันก่อน ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมก็คือเอาด้านทั้งสี่ด้านมา บวกกันเพราะฉะนั้นเท่ากับ ด้านที่หนึ่งคือเท่าไหร่ ห้าบวกด้วยด้านที่สองคือ บวกด้วยห้าบวกด้วยด้านที่สามคือ บวกด้วยห้าบวกด้วยด้านที่สี่คือ บวกด้วยห้า ห้าบวกด้วยห้าเท่ากับ สิบ สิบบวกด้วยห้าเท่ากับ สิบห้าบวกด้วยห้าเท่ากับ มีหน่วยเป็น ขอตัวเต็มนะคะเซนติเมตร ใครเสร็จข้อที่หนึ่งแล้วขีดเส้นใต้เลยค่ะ ผ่านไหมคะ ต่อไปไปข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง รูปที่นักเรียนเห็นก็คือ